โอ้ย
แชมป์ถ้วยพระราชทานจากสนามอำเภอพิมายครับในนามเทพ
ออกออกออกมาแล้ว
ออก ออกมาแล้วครับท่านผู้ชมที่เคารพครับหลูเรือปากใต้ลำเดียวลำเดียวเรือลำเดียวกับเทพราชาดำเทพราชาจากนครศรีธรรมราชนครศรีธรรมราชเปิดแล้วโกลุนเปิดเต็มที่โกลุนเจอกับเทพเจอกับแปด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 ไม่ยอมครับสิงห์แปดแปดไม่ยอมแล้วเทพนรสิงห์แปดแปดปุ้ยประดาทองปุ้ยประดาทองเปิดเต็มที่เปิดเต็มที่แล้วน้องสองระบายน้องระบายอยู่ในเรือก็ไม่ธรรมดาเว้
ดูซิว่าไม่ธรรมดาธรรมดาธรรมดาจริงหรือไม่ในนามเทพนรสิงห์แปดแปดพยัคฆ์ร้ายไม่มีวันตายท่านชนิดเทพโผใบบอกว่าสู้กับนายกกนกพรเดชเดโชในนามหรือว่านายกต้อยร่องน้ำสีน้ำเงินร่องน้ำสีน้ำเงินในนามเทพราชันดำเทพราชันดำที่ไว้แล้วช่วยถือได้หรือไม่กอดไว้เทพราชันดำกอดแล้วนรสิงห์แปดแปดนรสิงห์แปดแปดราชันดำจ้
ย
หัวแล้วดูที่ว่าสองร้อยเมตรสุดท้ายใครดีใครโยใครหมดใครไปพ่อแม่หมาเท่าไหร่ใส่ก็ไม่ยั้งไหนเมื่อได้เมื่อลอกน้ำเมื่อเริ่มจะชิงหนีเริ่มจะชิงหนีแต่จะหนีได้รอดปลอดภัยหรือไม่
า
ได้รอดปลอดภัยหรือไม่ก่อนแล้วแล้วหนองลุ้นโคตรลุ้นก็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 ปุยก็ก็ตาคนตาอากอนลาชันแปดแปด
ราชัน
แปดแปด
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 เข้าเส้นชัยหัวใจจะวายแล้วเว้ย
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
รอแป๊บรอแป๊บ
ขอบคุณครับนักกีฬาทั้งสองทีมขอบคุณครับถูกใจขอเสียงหน่อยครับพี่น้อง
โอ้ยใจเย็นๆหมุนน้ำเงินใจเย็นๆรอแสงไฟ
พี่น้องเริ่มว้าวุ่นกันไปเลย
โอ้ย ลิเกไม่อยู่ไปแล้ว
The winner is เทพราชันดำ from Blue Zone 这轮的获胜者是เทพราชันดำ
ครับกรรมการตัดสินล่องน้ำน้ำเงินครับเทพราชันดำเป็นเรือชนะเทพราชันดำเป็นเรือชนะครับพี่น้อง